พบกับดุ๊กนะครับกับช่องโนเนมครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกโนเนมทุกท่านนะฮะ ฝนก็ตกน้ำก็ท่วมถนนก็ทำนะครับหลายๆคนก็อยากได้รถยกสูง วันนี้ดุ๊กมาพร้อมกับรถสายลุยแข็งแกร่งถึกบึกบึนนะครับที่หาค่อนข้างยากณปัจจุบันนะฮะนั่นก็คือเจ้า Hummer โฉม เอช สาม เป็น Hummer H สาม นะ ปี สองพันเก้า ไม่แค่ หกหมื่น ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ต้องขอโทษพี่ๆกับเพื่อนๆด้วยที่ต้องใช้ไม้ค้ำตัวนี้นะฮะโช้คมันอ่อนแรงอะไหล่ยังไม่มานะครับผมสั่งไปแล้วนะครับโช้คโช้คฝากระโปรงเราเปลี่ยนให้ไม่ต้องเป็นห่วง ให้ดูชัดๆก็คืออ้าวตัวถังเนี่ยมันไม่มีการชนหนักมานะสภาพตัวถังสวยๆนะครับ ตัวเครื่องยนต์แห้งๆนะฮะนี่ เก็บงาน ทุกอย่างดูแลมาให้เป็นอย่างดีนะครับผม เอช สาม เนี่ยมันใช้เครื่องเบนซิน ห้าสูบเรียง สามพันเจ็ดร้อย นะครับไม่มีเทอร์โบเกียร์ออโต้สี่ speed เราจะไม่พูดถึงว่ามันประหยัดน้ำมันไหมมันกินน้ำมันครับตามสไตล์เขาไม่สนเรื่องการประหยัดสนแค่ว่าบึกบึน แข็งแรงให้กำลังนะครับเจ้านี่เครื่องลูกนี้ให้แรงม้าประมาณสองร้อยสี่สิบสองนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองบอกได้เลย เจ็ด บวกลบนะครับผมเดี๋ยวไปดูรอบคันกันครับไม่ต้องห่วงนะเรื่องโช้คนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะคราวนี้มาดูข้างนอกกันต่อนะครับภายนอกเนี่ยดีไซน์มาเป็นเหลี่ยมๆเลยนะครับตามสไตล์รถอเมริกันก็เจ้า เอช สาม แล้วก็จะมีรุ่นพี่คือ เอช หนึ่ง กับ เอช สอง นะครับ เอช หนึ่ง ก็เป็นทรงรถทหารนะครับ เอช สอง ก็จะเป็นบอดี้ที่ใหญ่กว่านี้นะ เอช สาม ก็คือ ตัวเล็กสุดโอเคกระจังหน้าตรง นะครับโครเมียมตามสไตล์ Hummer เนาะไฟหน้าออโต้นะครับผมมีไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะฮะ กันชนหน้าเนี่ยสไตล์วิบากมาพร้อมห่วงนะครับ ฮุกตัวนี้ก็เอาไว้ใช้งาน ฉุดลากนะครับใช้ได้จริงนะครับผมคือมันไม่ได้เหมือนของแต่ง ที่ทำเพื่อความสวยงามนะรถ Hummer เป็นรถที่ใช้ลุยได้จริงนะครับ อ่าพอเขาดีไซน์มาแบบนั้นนอกเหนือจากดูหรูหรา มันก็ยังใช้งานได้แบบโหดๆด้วยนะครับ มาดูที่ล้อดีกว่านะครับล้อเดิมโรงงาน ขอบ สิบหก นะครับ มาพร้อมกับยาง สองหกห้า แก้ม เจ็ดสิบห้า ได้ยางใหม่สี่เส้นนะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ พร้อมลุยใช้ได้อีกยาวๆ ด้านข้างก็จะพบกับโลโก้ เอช สาม นะครับ กระจกมองข้างใหญ่ยักษ์นะฮะ เพิ่มมุมมองได้สุดๆ นะครับผม คันนี้มีซันรูฟด้วย นะฮะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีบันไดข้างติดมาจากโรงงานนะครับ แข็งแรงหายห่วงครับ ดุกหนัก แปดสิบเจ็ด ขึ้นไปกระโดดโยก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 มันยังไม่สั่นแม้แต่นิดเดียวนะครับ มี rack มาให้นะครับผม ซึ่งก็เป็น rack ของ Hummer เองเลยนะฮะ โอเค นะครับ มาดูด้านท้ายกัน ท้ายรถก็จะเป็น ไฟเบรกไฟเลี้ยวทรงแนวตั้งนะครับ ดวงค่อนข้างใหญ่อ่ะ Badge เอช สาม เนาะ อยู่อย่างนี้ พร้อมกับยางอะไหล่ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีคานเหล็กเนาะสำหรับคันนี้ พร้อมทั้ง นี่ จุด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดยึดตัว พ่วงเทรลเลอร์ท้ายนะครับ อ่าก็ไว้ใช้งานเพิ่มได้อีกเผื่อ ขนเทรลเลอร์ท้าย ขนมอเตอร์ไซค์ ขนเรือ ขนเจ็ตสกีนะครับ มาดูช่องเก็บของด้านหลังกันดีกว่า ประตูเปิดข้างแบบนี้นะฮะ อุปกรณ์แม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับ เบาะหลังพับได้สองตอน นะฮะ ช่องเก็บของใหญ่นะครับ ตามสไตล์รถอเมริกัน คือมันใหญ่มันกว้าง เนี่ยมุมมองจากด้านหลังนะครับ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ ถ้าใช้สองคนนี่ขนของกันเต็มลำเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าครับผม ด้านข้างก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกไฟฟ้าต่างๆนะครับ ล็อกกระจกเนาะกระจกสี่บานแล้วก็ตรงนี้เป็นล็อกกับ unlock นะครับผมปุ่มล็อกรถปลดล็อกนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า นะฮะ มีด้านหลังแล้วก็มีฮีเตอร์ที่เบาะมาให้ ด้านข้างตรงนี้เป็น สวิตช์ปรับไฟนะครับไฟหน้าออโต้ความสว่างหน้าปัดตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลังสภาพสวยๆนะฮะ ให้ดูสภาพเบาะหนัง โอเค เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันครับกุญแจ แบบไขๆเลยไขๆแบบนี้นะฮะ ขออนุญาตนะครับเสียบแล้วสตาร์ทก่อนนะฮะ ร้อนได้ใจจริงๆนะครับผม ไม่หกหมื่นนี่ไม่น้อยนะครับ เข้ามาก็เจอกับพวงมาลัยสี่ก้านเนาะพร้อมโลโก้ เอช สาม นะฮะ อ้าวก้านด้านซ้าย นะครับก็ เป็นทั้งไฟเลี้ยว ปัดน้ำฝนนะครับ cruise control รวมกันอยู่ในก้านเดียวเลย นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติพร้อมเข็มทิศนี่นี่เห็นไหมฮะมีเข็มทิศให้ด้วยนะครับผมแล้วก็วัดองศา ในส่วนของอุณหภูมิให้ด้วยนะฮะแต่เป็นฟาเรนไฮต์นะ นะครับ ถัดลงมาช่องแอร์นะครับ ฟอนต์วิทยุเดิม ปุ่มแอร์ต่างๆนะครับ เกียร์ออโต้สไตล์ปกติเลยไม่มีอะไรหวือหวานะครับ ช่องใส่แก้วน้ำ ที่ที่เก็บของใต้ที่วางแขนมีสองชั้นนะครับนี่ออกได้อย่างลึกนะครับ เกตด้านหน้า ก็สภาพใช้คำว่าพร้อมใช้งานนะครับ สภาพเบาะสวยๆลืมให้ดู ซันรูฟนะครับนี่ อ่า ใช้งานได้ปกติสภาพยางยังดีนะครับ ไม่รั่วไม่ซึม แต่ก็ขอปิดม่านก่อนเพราะว่าร้อนดีจริงๆเลยนะครับ โอเค นะฮะ ลืมบอกไปอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็คือ ตัวปรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โฟร์ High โฟร์ High Lock แล้วก็ โฟร์ Low Lock นะครับผมตามรูปแบบสภาพถนนที่เราจะไปนะตอนนั้นๆถ้าสังเกตเห็นได้ว่า เจ้า Hummer เนี่ยนะครับ มัน ออกแบบมา เรียบง่ายเพราะว่าเขาเน้นลุยอย่างเดียวนะครับใช้คำว่าเน้นลุยเลย ในส่วนของ feeling การขับขี่อารมณ์การขับขี่ มันไม่ แรงม้ามันเยอะนะแต่มันไม่พรวดพราดนะครับเพราะว่ารถมันเป็นห้าสูบเรียงเบนซิน มันไปได้เรื่อยๆความเร็วมันก็ทำไปได้เรื่อยๆ แต่พอเจอหลุมเจอบ่อโอ้โหมันนิ่งมากๆเจอถนนแย่ๆแล้วทัศนวิสัยมันดีมากๆครับ ตัวรถมันสูง นะครับบวกกับช่วงล่างที่โอเคสายลุยโดยเฉพาะนะครับ รถภายในค่อนข้างกว้าง นั่งข้างหน้าขับสบายรู้สึกแบบโอ้โหพร้อมลุยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง ระยะจากเข่าถึง ในส่วนของเบาะหน้าเนี่ยเยอะมากๆนะครับตัวรถมันใหญ่แต่มีแต่นะ แต่ไม่ได้มีช่องเสียบเอกสารด้านหลังไม่มีช่องแอร์ด้านหลังนะครับต้องอาศัยการกระจายความเย็นจากแอร์ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาทำระยะห่าง จากพื้นท้องรถถึงถนนเนี่ยให้มันค่อนข้างสูง ขออนุญาตนะครับ เข่ามันจะชันขึ้นมานิดนึง เข่ามันจะชันขึ้นมานิดนึงก็นั่งในท่าที่อาจจะต้องเหยียดขาไปอีกสักหน่อยนึงนะครับถึงจะนั่งสบาย สภาพเบาะหลัง มีรอยยับเล็กน้อยตามอายุนะครับ แต่ก็สวยๆ เบาะหลังก็แยกพับได้สองตอนนะครับ ต้องมีมือจับนะฮะ เพราะว่าขึ้นลง มันยาก มือจับแล้วก็ก้าวขึ้นบันไดอีกทีหนึ่งถึงจะโอเค นะครับ แล้วก็นี่ ช่องใส่แก้วน้ำ ก็ยังมีมาให้นะครับ แต่ตัวรถเนี่ย มันค่อนข้างกว้าง พอกว้างปุ๊บนั่งห้าคนมันก็ไม่ได้แน่นมากนะครับ สี่คนนี่หลวมมากเลย พอยของคันนี้เลยเจ้า เอช สาม เนี่ยก็คือเป็นรถที่ในท้องตลาดไม่ค่อยมี ใครที่อยากได้ทรง เอส ยู วี แข็งแรงแข็งแรงนะครับ ไว้ใช้งานพร้อมทั้งเก็บสะสมด้วย ก็คันนี้ตอบโจทย์ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับ ว่าเจ้า เอช สาม คันนี้เหมาะกับใครบ้าง ครับก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับเจ้า เอส ยู วี อเมริกันไซส์ใหญ่คันนี้นะฮะ ปี สองพันเก้า ไม่แค่ หกหมื่น ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างแน่นอนครับ ก็ไซส์แบบนี้เนาะยกสูงแบบนี้สารพัดประโยชน์นะครับ ก็ใครอยากได้รถไซส์ใหญ่นะครับ สไตล์ เอส ยู วี ลุยๆ ถึกๆ เจ้านี่เหมาะ นั่งได้ สี่ คนแบบหลวมมาก ห้า คนก็นั่งได้ เพราะตัวรถภายในกว้างมากอย่างที่เราลองนั่งกันเมื่อกี้นะครับผม ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อไว้ใจได้ สไตล์ Hummer ลุยอยู่แล้ว ก็ถ้าสนใจยังไง ติดต่อเข้ามานะครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาได้เลย น้องแจมรอรับสายอยู่นะครับ คันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับเทิร์น ลืมบอกไปว่า คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะ นะครับผม แต่ยอดอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ล้านหกโดยประมาณนะครับล้านหกถึงล้านเจ็ดคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไร ฝากติดตามกันนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ หลังจากกด subscribe แล้วให้กดปุ่มกระดิ่งด้วย มันจะแจ้งเตือนพอเวลามีคลิปใหม่นะครับผมแล้วก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆช่วยกันกด sub กดแชร์นะครับผมใกล้จะ แปดหมื่น sub เต็มทนละเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานโนเนมกัน วันนี้ดุ๊กขอตัวก่อนแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ